99.90%เนาะทุกคน กล่อง 100%นะคะ ต้องเปิดทีละ1กล่องไม่งั้นจะได้รับเพชรแทนเนาะ เราคิดว่าได้เป็นอันนี้แน่นอนเลย เป็นกล่อง epic อะกดซื้อไปก่อนนะคะ1กล่อง กล่อง skin ระดับสูง กด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะมีกล่อง skin ระดับสูงพร้อมแจ็คพอตเนาะทุกคนคิดว่าจะได้อะไรก็จะเป็น ลุ้นรับรางวัลแจ็คพอตนะคะ skin ระดับ Miracle นะคะ หรือระดับ Epic เนาะที่ยังไม่ได้ครอบครองนะคะทุกคน ก็เพียงกล่องละ199เนาะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาทำการเปิดให้ดูนะคะว่าจะคุ้มไหมเนาะ กดเปิดไป อันนี้ก็จะเป็นเหรียญตาลเชิญ skin ระดับสูง Miracle กับกล่อง Epic เนาะทุกคนว่าจะได้อะไรก็คือจำกัด ID ละ3กล่องนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เปิดเพื่อลุ้นรับตาอัญเชิญ1 skin นะ เปอร์เซ็นต์ที่ออกนะคะ ตาอัญเชิญ skin ระดับสูงก็ 0.10 เนาะกล่อง 100% นะคะ จะเป็น skin Epic เนาะ 99.90% เนาะทุกคน กล่อง 100% นะคะ ต้องเปิดทีละ1กล่องไม่งั้นจะได้รับเพชรแทนเนาะเราคิดว่าได้เป็นอันนี้แน่นอนเลย เป็นกล่อง Epic อะกดซื้อไปก่อนนะคะ1กล่อง กล่อง skin ระดับสูง กด เปิดไป นะว่าละได้ Epic แน่นอนเนาะ ได้ Epic แน่นอนนะคะทุกคน ขอทำใจก่อนเนาะว่าจะได้อะไร รุ้นรับ1 skin ที่ยังไม่มีนะคะ หากมีครบจะได้คัมภีร์ คิดว่าได้อาจจะได้ย้อนเนาะ กด ขอทำใจก่อนนะคะทุกคน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ดวงแบบนึกว่าจะได้แบบ โอ้ได้นาคอสอะทุกคนช่วงนี้ทำไมเรามีแต่ skin นาคอสเนาะ นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนี้ดีกว่าเนาะ Assassin นาคอสนาคอสนาคอสเราไม่ค่อยได้เล่นนาคอสเลยทุกคน แต่ก็มี skin <laughs> skin นะคะ มานาคอสอันไหนเนี่ย อันนี้ปะนี่ไง Epic เดี๋ยวโหลดโมเดลให้ดูก่อนเนาะ ก็หลายคนนะคะ ก็คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวก็จะพยายามเอาไว้แบบปรับปรุงนะคะทุกคน นี่โหลดเสียงเนี่ยทุกคน นี่ไหมมาแล้ว ก็ได้อยู่ ได้อยู่เนาะ199อ่ะทุกคน ก็199คูปองนะคะ ก็ไปลองสุ่มกันดูได้เนาะ แบบคูปองเหลือๆอะไรเงี้ย อยากได้ตัวไหนก็ไปลองกันได้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราอยากได้ skin แก๊กนะคะทุกคน แล้วก็จะทำการซื้อ skin แก๊กไปเนาะ นี่เห็นไหม199แต่ก็ได้ skin น้อนแก๊กมานะคะทุกคน นี่ ฮีโร่ support มานะคะ นี่น่ารักอ่ะทุกคน ดู โหลดโมเดลนะคะ เหมือนนอกเรื่องกับกล่องสุ่มแล้วทุกคน นี่นะ เห็นไหมเห็นไหมทุกคน นี่ ต้องมา live stream เล่นแล้วแหละทุกคน ทุกคนดูความแบบน่ารักนะคะ ความจริงก็โอ้ยไม่ได้ main แก๊กเท่าไหร่หรอก แต่มีเกือบทุก skin แล้วทุกคน นี่เหลือแต่ skin นี้นะคะ เดี๋ยวรอกิจกรรมมาต้องจัดแน่นอน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะทุกคนนะใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์ด้วยเนาะ แล้วก็คือนะคะทุกคน เราติดพูดคำว่าทุกคนก็มีคนเดียวว่าอยากมันติดอะทุกคน มันไม่สามารถหยุดพูดได้นะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรหรือว่าเป็นข่าวสารอะไรก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะทุกคน ก็คลิปนี้นะคะ ถ้าช่วยกันกดแชร์กดไลค์ให้ถึง50ไลค์นะคะ เดี๋ยวไว้สิ้นปีนี้จะมาแจกกิจกรรมแจกคูปองคืนความสุขให้คนดูนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ